มื้อนี้มาตามความฝันแม่ปันโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายเพิ่นฝันว่า มีคนเอาเหล้าสี่สิบมาให้เพิ่นเลยเสียงไว้ข้างหลังเอาจะเป็นตัวใดลองไปติดตามความฝันแม่ปันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับแม่ปันครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
มาตามมือเลขออกโค้งสุดท้ายอีหลีได้อพุ่นเนี่ยนะครับ
องค์สุดท้ายเอามันได้เนี่ยล่ะ
สุดท้ายมือออกมื้อนี้แล้วสุดท้าย
อืม
เออนะครับ
คักๆเลยนะ
เอามันได้
แต่มีฝันแรกยังมักคือเก่าอยู่เด้ฝันแรกที่ว่าฝันเห็นหลานตายนอดตายอยู่ห้างงัวยายว่าเห็นเลขแปดสามนะครับ
แปดสาม
อืมวันนี้ก็เรียกว่าตามโค้งสุดท้ายนะครับก่อนหน้านั้นยายฝันว่ายังก็เขาออกฉลากเลย
เขาสิออกฉลาก
จอจอบ่
เขาสิออกสลากมันแล่นไล่ไล่มาเห็นแต่ตัวจอกับตัวจอออกมาเลขท่านไหนมา
เห็นตาจอจาน
อืม
จอจานสองตัว
ของตัว
อืม
ยายตีว่าอะไรจอจอ
เฮ้ยเฮาสู้ยังตีเป็นเจ็ดเจ็ดเจ็ดนั่นเอง
เจ็ดเจ็ด
เออตีเจ็ดเจ็ดเนาะ
เออ มึงตีเจ็ดเจ็ดกับสองเจ็ดให้เอียงมึงว่า
เออนั่นแหละก็เลยเอาสุดท้ายบ่หลายดอกเดี๋ยวแต่เจ็ดเจ็ดนี่แหละ
ตัว เนาะ
เอาแต่เจ็ดเจ็ดน่ะมันหลายตัว
อืมก็แล้วแต่
เอฟซีว่าจอจอว่าจุนจุนเหรอวะ
อืม
อ้าวเอฟซีกตีได้อีกนะหรือศูนย์นี่นั่นนั่น
ตีก็ตีแล้ว
เอาอะไรต้อง
คือบักกันอีหยังก็บักเพื่อนพรมแดนแต่
อืม
เออ
เดี๋ยวร้องเพลง
แต่แต่เอฟซีเนาะ
แล้วแต่เอฟซี
แต่ก็บอกให้ฟังซื้อดอกนะครับ
สิมักแล้ว
ว่าย่ายเห็นจอจอห้องกตีเจ็ดเจ็ดเนาะกันไว้ก็คือเจ็ดสองนะว่าเจ็ดสองตัวนะเข้ามา
เจ็ดสองตัวเลยว่าเจ็ดเก้า
แต่ว่ามาตามโค้งสุดท้ายย่ายว่าฝันไปก็เลยไปฝันแล้วเอาลองถามย่ายเบิ่งถ้าเก่าย่ายโค้งสุดท้ายแล้วแม่นเด้หมดก่อนมาโค้งสุดท้ายสิล่ะแล้วก็ว่าได้หกตัวลงท้ายด้วยหนึ่งเก้าแล้วเราว่าเห็นไฟกำไฟกำลิตีศูนย์เก้าออกตรงๆเลยศูนย์เก้าแล้วมันไปถามในบ้านมันยังเจ็ดเก้าเจ็ดแปดอีกอยู่หรือแปดเจ็ด
อืม
เออออกทั้งบนทั้งล่างแต่
เจ็ดแปดเออพ่อสอเกิดเพิ่นพันแปดเจ็ดบัด
เออ ในบ้านมัน เออ
ของพญกรรม
เออมันออกข้างล่าง
เออคันเออคันออกพญกรรมมันดอก
ออกไฟกำหมดเลย เอาหมดสุดท้ายหันหมันเขาให้ฟันเลยครับไอ้ยายสุดท้ายฟันเอาในวันเนี่ยมื้อเนี่ย
ฝันว่าเขาศูนย์เขาไล่ขาเนี่ยมีคนแลนเอารถมาหนทางบอกว่าขึ้นรถก็ขึ้นรถมานำเขาขึ้นมาแล้วผู้ขับรถพันจ้านเขาขาแห้งเอาเหล่าซี่สิบมาให้ขวดหนึ่งถือมากำมาแล้วก็เอามาเสียงไว้แจๆทางหลังเจ้าของแหละนั่งอยู่หันล่ะบ้านเพิ่นโตนรถหนีบ้านนี้ผู้หนึ่งแลนมาสิมาซอยเฮาขึ้นมาขับรถบ้านนี้ผู้น่ะผู้เฒ่าผู้ชายวันต่อมากับเมียเพิ่นขึ้นขึ้นว่าซั่นขึ้นมาแล้วบัดนี้เพิ่นพาขับรถหนีขับรถหนีมันสิบ่วิดเขาเพิ่นเลยจักว่าไปได้อีหยังละมาสีดเป็นคืออันเป็นคือน้ำคือควนไปจังซี่บัดนั่นเลยว่าโอ้ยนี่บ่เขาเอิ้นว่าเจ็ดน้ำตาเลยว่า
เหรอ เออสิเพิ่นกวน
เออ
เจ็ดน้ำตา
เออบ่ให้เขาเห็นเฮาเฮาเห็นเขายุ่นแหมแล่นเขาก็แล่นลัดไปไปเรื่อยๆเขาก็ไปลัดจอดพุ่นเขาก็ไปลัดบัดไปลัดฮอดทางโค้งนั่นพ่อใหญ่นั่นก็ไปสีดลัดไว้ก็เลยหูเมีย สีดอันนั้นรัดเขาไว้
ครับ
ยกสีดไปจั่งซี้เลยเด้พ่อใหญ่
ทะเบียนรถจำได้ไหมยายในฝัน
บ่ฟ้าวเนาะเขาเอิ้นขึ้นขี่รถก็แล่นขี่รถแล้วบ่ได้เบิ่งทะเบียนอิหยังแล้ว
ครับ
แต่ว่ามันก็ใหญ่ๆมันก็สิแม่นหกล้ออยู่ดอกแต่ว่ามันแฮ่งคือแอมคือรถคู่ไม้ตีนี่แหม
รถนักเรียนเนี่ย
เออ
เป็นตู้เนาะ
แอมแบบนี้ล่ะ
เออนะครับ ใครรถรถตำรวจไหมที่เขาจับคนเป็นสี่เหลี่ยมอะเนาะ
อ่าเป็นสี่เหลี่ยมแจนี่บ่อนเฮาขึ้นไปจั่งซี้มันสินั่งอยู่ข้าง
แต่ว่าทะเบียนนี่ยาย
บัดจั่งซี้ได้อยู่
จำไม่ได้ไม่เห็น
บ่เห็น
ว่าง่ายเลย แต่ที่แน่ๆน่ะจำได้ชัดเจนเลยนี่เราสี่สิบเสียงแค่ข้างหลังเนี่ยนะ
เออ
ไอ้ตีสี่ศูนย์ตัวยากอะ เขาอะไรขายยากอีกว่าศูนย์นี่บ่ หรือเขียวหกศูนย์เขาศูนย์เนี่ยยากบ่
เขาสูนให้เฮาเขาสิมาฆ่าเฮาเฮาย้านมีแต่สิหนี
เออแต่ว่าจำได้เนี่ยแมันเราสี่สิบเสียงหลัง
อ่า เออเราที่สิบแล้วมาไว้ทางหลังตอนบักนั้นมาจังหวันมาจะใส่แล้วหน้าหนทางเฮาอยู่ในเดินวัดมันฟาดจ้องเขามาลบจังสิจ้องเลยตกลงดิน
อื ม
อันก็เลยก็มันสิสูนมันฟาดจ้องเขามาก็เลยว่า อันบ่แม่นตั้งสิด่ามันมันถอดตกใจว่าโอ้ยลูกฮักเลยวาจั่งสิ
อืม
มันเลยสูนบัดนี้
เออ ไล่ขาเลยฝันเนี่ย
เออ
เออหกศูนย์อะไรด้วยเนี่ย
บัดนี้มันจังใดจังได้หมู่มาบักหลายแล้วคือจังเข้าแห่บุญตึบลึบตึบลึบมาพอใหญ่อันนั้นทาเล่าสิบ่ไหวอีหลีแล้วลงรถไปแล้วไปสีดนั่นลัดเขาไว้ให้เฮาหนีวันเถาะ แลนหนีมาฮอดเฮียนนั่นแล้วฮอดอัน เฮียนหมู่เฒ่าท้องเพ่งเลยหูเมียว่าสิไปเฮียนพุ่นว่าสิไปเฮียนเก่า จานเขาคักหลาย บัดหูเมียขึ้นรถเอ้ยมุงเคียนขานี่เอ้าขากูคือก่อบ่เข้ามาลุกขึ้นมาแม่นมุงเคียน <laughs> มันแล่นคักหลายย่านนั่นเถาะ
ตื่นตื่นอะไรจน
เออ
มุงคอขาเนาะ
เออ
เอาช่วงตัวเลขไม่ตีเฮานะครับ
ปาดกูคือย่านคักแท้นอนนี่ว่ะ
เอานะครับก็เป็นความฝันของยายเนาะตามมาแล้วนะครับโค้งสุดท้ายงวดนี้ยายมีสองฝันเนาะฝันแรกคือแปดสาม เห็นคนตายอยู่ห้างงวดนะครับอายุหลานกับสิบเก้าปี
โอ้คือลมบ่แท้
อายุหลานสิบเก้าปีเนาะ นะครับ เขียนกันแล้ววันเลขที่สิบเอ็ด แต่ว่าเลขที่ยายเห็นอยู่ห้างงวดคือแปดสาม ยายมาฝันล่าสุดนี่ฝันเห็นจอจอเนาะได้ทีเจ็ดเจ็ดนะครับ วันนี้ยายว่าขึ้นว่ามันเป็นรถรถไล่ส้นเนี่ยยายว่าเจ็ดหกน้ำนะครับ เว้าเยอะ
บ่แม่นรถไล่ชนเด้เขาไล่ขาแล่นขึ้นรถหนี
เออเขาไล่ค่ะ มันขี่รถอะนะ
อ่า
เอาก็เลยรถเป็นเจ็ดหกเนาะให้เว้าอยู่หันเนี่ยนะครับ ให้ว่ามันรถได้เลยมันสิรถได้เนี่ย เรียกว่าเจ็ดหกน้ำนะครับ ส่วนเลข ที่คิดว่าสิแม่น สี่สี่สิบเสียงใส่หลังเนี่ย
เออลมพี่น้องเอ้
ก็เลยตีว่าสี่ศูนย์หรอไปนะครับ
ยลม
เสียงเราใส่หลังสี่สิบเนี่ย มันไม่เพิ่มเป็นเลขล่างทำได้เนี่ยสี่ศูนย์เนี่ย เพราะว่าเสียงใส่ข้างหลังกันวะนะครับแต่ว่าแยกกันมาแปดสามกับ สี่ศูนย์เนี่ยละมั้งแม่น พอฟันต้องต้องหมดแปดสามเนาะเป็นเลขเลยนะครับ พี่น้องมาตัวใดกับพิจารณาเด้อนะครับเจ็ดเจ็ดเจ็ดหก สี่ศูนย์แปดสามเด้อนะครับสรุปไทยความประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ แม่นบ่ยาย
ลง
ได้ตีเนาะมาเป็นตัวคือเอาเนาะ
อ่า
แต่ว่าเป็นตัวมีฝันแรกน่ะเป็นตัวแปดสาม
จังว่าเอ้ามันเป็นจั่งใดงวดนี้มันคือเป็นสลับซับซ้อนคือสิเป็นบางๆคือเป็น
เลขเป็นวัง
เออ เป็นบางๆ
มาแกล้งกันสงวนเนาะ
ว่าเป็นคือเป็น
แต่ว่าก็แกล้งก็มั่วมันแปดสามล่ะกับสี่ศูนย์เนี่ยนะก็ว่า
เด็กอยู่ในห้างว่า
เออ
อันอันนั้นมันก็เห็นเป็นโตโลดเนาะ
น่าสนเนี่ยยาย เอออย่าถิ่มเด้อพี่น้องเด้อแปดสามคนนี่
อันนั้นมันก็เห็นเป็นโตโลดอยู่ห่าง
ให้บ่ซื้อหยังก็สั่งติดแปดสามไว้ให้ยายเนี่ยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี คนละสิบบาทเก้าบาทก็ดีเนาะนะครับ
ค่ะ
พอได้ค่าหมากค่าผู้เด้อนะครับบ่เลยก็มาตามให้ก็ มาเป็นสะพานบุญให้ยายล่ะพอได้ค่าหมากค่าผู้พอได้ใส่แน่นะครับผู้เฒ่าบ่มีรายได้เนาะ
ค่ะ
ก็หวังอาศัยพี่น้อง เอฟ ซี เฮานี่ล่ะเพิ่นฝันดีเพิ่นก็อยากแบ่งปัน
ไปเท่าใดเพิ่นก็ดีใจเด้เนาะผู้เฒ่า
นะครับ แม่นครับห้าบาทสิบบาทก็ดี
<laughs> มีน้ำใจน่ะ
อืม
หลายคนหลายอันก็เป็นหลายพันหลายบาทเด้นะครับ
แม่น
เอาซื้อ
หลายคนผู้ละห้าบาทสิบบาท
ซื้อติดไว้นะครับแปดสามเนี่ยเลขตะต้องงวดเพิ่นมักนำอยู่
เติมกันก็ได้หลาย
ครับ เพราะว่าเป็นตัวแม่ปกติแยกฟันเป็นตัวแม่นนะ แปดสามแล้วก็สี่ศูนย์นี่แหละโค้งสุดท้ายสี่ศูนย์นี่ชัดเจนเลยว่าเอาเราสี่สิบเสียงใส่ข้างหลังนะครับ ส่วนพี่น้องก็จอจอร้อยมาเนี่ยก็ได้ว่ากับรถน้ำแนวไปสั่นแล้วว่าเจ็ดหกน้ำนะครับ จอจอบางคนก็จุนจุน บางคนก็ว่า เจ็ดเจ็ดจำมูลแล้วก็คิดว่าเจ็ดเจ็ดแล้วจอจานเนาะ
จุนจุน
<laughs> เดี๋ยวสิคอมเมนต์มานะว่าจุนจุนนะ
จุนจุน
นั่นล่ะ
แล้วเอ้า
<laughs> เอฟ ซี ก็ได้
ตั้งแต่กี้กูก็เป็นจั่งซั้นล่ะก็กูสิว่าให้สูมื้อนั้น
เออ
คันว่าเจ็ดเจ็ดแล้วก็ว่าศูนย์ศูนย์นำแหน่กูว่า
เอาพ่อยาวายสั่นเนาะ
แต่แต่กี้ตาโดนโดนแหมกูฝันแหม
มันก็บ่แน่เนาะ
เออ เขาก็ว่าจั่งซั้น
เอานะครับสรุปเด้อนะครับว่าย่ายวันนี้
ตัวตัวเลขจ้ะ
มีสามข้อฝันเนาะ ฝันแรกคือแปดสามนะครับเห็นห้างงัวนะครับชัดเจนเด้อตัวนี้ซื้อติดไม้ติดมือนี่เด้อพี่น้อง นะครับคนละใบคนละ ตามกำลังเข้าเนาะไม่ต้องซื้อหลายก็ได้นะครับก็ติดไว้แน่เลขตัวนี้ย่ายฝันเป็นตัวเลยตะตองวันนะครับแปดสามนะครับส่วนจอจอนี่ร้อยมากเขาออกละวันเนี่ยมันออกมาเบิด พอดีลูกเคยมาเปิดทีวีตื่นก่อน
อืม
ได้ได้แต่จอจอเนาะ ย่ายก็ว่ารถน้ำแต้มหนึ่งในสั่นเจ็ดหกน้ำนะครับ ส่วนฝันล่าสุดนี่ฝัน เขาเลยขายย่ายเนี่ยขี่รถหนีนี่เนาะ เขาเราเสียงเส้นคลังไว้นะครับ เราซีซีเขาเรียกว่าตัวเดียวเนี่ยเป็นตัวเลขนะครับเลขทะเบียนรถ ย่ายไปเห็นย่ายบริเวณเนาะนะครับ ก็เลยสรุปว่าประมาณนี้นะครับ ก็คือสี่ศูนย์แปดสามเจ็ดเจ็ดเจ็ดหกให้โชคให้มาน้ำแม่ปันโค้งสุดท้ายเด้อนะครับไปด้วยยกช่องกันโชคกันมันสวัสดีครับ เอาสวัสดีย่ายเนาะขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ
แต่ แต่ว่าเด้อบัดนี้
เออ